สวัสดีครับ วันนี้สำนักดาบกู้เกียรติจะพามาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลถวายสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และไหว้ครูกระบี่กระบอง ชมรมกระบี่กระบองโรงเรียนธนบุรีวรเทพีพลารักษ์ ซึ่งที่นี่ก็มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับ ทางด้านกระบี่กระบองและกีฬาดาบไทย ปั้นแชมป์นักกีฬามาแล้วมากมายหลายสนามแข่ง และวันนี้ศิษยานุศิษย์นักกีฬากระบี่กระบองทุกคน ก็ได้มาร่วมกันรำลึกถึงครูอาจารย์ ที่ถ่ายทอดวิชาให้กับตน วันนี้ครูปฏิพัฒน์ดาราดาษเป็นผู้นำอ่านองค์การพิธี และทำพิธีสวมมงคลให้กับศิษย์ ศิษย์ก็ได้นำพวงมาลัยธูปเทียนแพและอาวุธเข้ามากราบครู จากนั้นก็เป็นการแสดงรำถวายมือ ทั้งอาวุธสั้นและอาวุธยาว ซึ่งในวันนี้ก็มีอาวุธกระบี่ ดาบสองมือ ดาบโล่ พลอง และง้าว แต่ละอาวุธก็มีลีลาท่ารำที่งดงามแตกต่างกันออกไป งานในวันนี้มีบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆครับ เพราะครูได้กลับมาพบศิษย์ เพื่อนได้กลับมาพบเพื่อน รุ่นพี่ได้กลับมาพบรุ่นน้อง และเราทั้งสองสำนักก็ไม่ใช่คนอื่นไกล พบปะและต่อสู้กันมาก็หลายสนาม ทางสำนักดาบกู้เกียรติ มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้